สวัสดีครับ ผมธีเดช ไพบูลธรากร เลขประจำตัว หกสี่หนึ่งศูนย์แปดห้าสองหกห้าเจ็ด ศาสตร์แห่งแผ่นดิน ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ครับ หัวข้อที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ คือเรื่องดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้ ถ้าพูดถึงเรื่องดีๆที่ที่บ้านฉันเนี่ย เรื่องแรกที่ผมนึกได้เป็นอย่างแรกก็คือทุเรียนครับ คือด้วยตัวผมเองเนี่ยอยู่จังหวัดนนทบุรีก็จะได้มีโอกาสไปที่สวนทุเรียนหรือว่าได้ไปซื้อทุเรียนบ่อยๆครับ เพราะว่าทุเรียนจังหวัดนนทบุรีเนี่ยถือว่าเป็นของขึ้นชื่ออันดับต้นๆเลยครับ แล้วก็เรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือศูนย์บริการความรู้ครับ ศูนย์บริการความรู้เนี่ยที่จะเปิดให้คนในชุมชนที่สนใจได้เข้าไปชมหรือค้นหาข้อมูลครับ เช่นศาลากลางเก่าจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยได้เปิดกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้ผู้ที่สนใจเข้าเข้าชมนะครับ หรือว่านักศึกษาที่ที่อยากจะค้นหาข้อมูลหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เข้าชมนะครับ นี่แหละครับคือเรื่องดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ